สมสวัสดีครับผมชื่อช่อง อี คิว มากิน เดอะแฟมิลี่ นะ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Roblox ใน map ฟวกการ์เด้นนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง อี คิว นาคิน เดอะแฟมิลี่ นะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ามีทีเล็ก เอาทีเล็กผมมีนะ ผมมีทีเล็กนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูของก่อนมีอะไรค่ะนะ อืมอืมอืม เย่ เย่ของขวัญพอดี เอ้ยเขาเหรอคงไม่ใช่ และ ผมลืมทำ ผมก็มีใบไข่สอง ใบ นะครับ นางไม้จ้ะนางไม้จ้ะขอของดีๆหน่อยนะจ๊ะ ไม่ใช่เลยนะ อู้ ไดโนเสาร์คอไม่ยาวมาก ตัวใหญ่ โบ โอ้ my god แล้วก็สองฟอง ไม่กดได้เลย นางไม้จ้ะ นางไม้จ้ะ นี่ของใครเนี่ย ใหญ่ชะมัดเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปนะครับไปดูเขากัน เริ่ม ไปกันปิ้ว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 ฮัดดี้เอฟ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง อี คิว นาคิน เดอะแฟมิลี่ ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ